วันนี้จะไปไหนกัน
เราจะไปเกษตรแฟร์กัน
เกษตรแฟร์มีตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน
วันที่ 30 ถึงวันที่ 7 กุมภาค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 2 ของงาน
30 ถึง 7อ๋อวันนี้วันที่31มกราเราจะไปกันเขามีกันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
10 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะ
เขามีทั้งหมดกี่โซนรู้ไหม
14 โซน
14 โซนนะวันนี้เราไปกันนะแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้นะเดี๋ยวดูว่าเราจะไปกันกี่โซนแต่วันนี้ต้องบอกว่าเรามีงบให้ 1,000 บาท กับว่าเราจะ ได้กินอะไรกันบ้างกับ 1,000 บาทนี้ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
ชาไข่มุกหนึ่งแล้ว
ยังไม่เห็นอะไรเลยยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรกินบ้างกับงบ 1,000 บาทกับงานเกษตรแฟร์
แล้วเราจะเดินทางไปกันยังไง
รถไฟฟ้าครับสะดวกสุดพอไปที่นู่นหาที่จอดรถยากมากเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟฟ้าแล้วเราไปเจอกันที่นู่นไปลุย
แล้วเจอกันค่ะ
อ้าวมาดู เงินในกระเป๋าไปแล้วเอ้า เย้เย้เย้ เงินในกระเป๋าไปแล้ว เย้เย้เย้ เงินในกระเป๋าไปแล้วตั้งใจมาเดินเล่นแต่โดนของกินเล่นเราแค่ก้าวแรกเข้าไปเหมือนปลากระโดดเบาๆของกินเรียงยาวเดินผ่านไม่ได้จริงไปซื้อไม่ได้เลยมันเรียกชื่อเราเองแดดก็ร้อนคนก็เยอะแต่ไม่
วันนี้ตอนนี้เรามาเจอแล้วนะครับร้านโคตรเกี๊ยวนะครับต้องบอกว่าร้านนี้เขาแนะนำมานะครับก็จะเป็นเกี๊ยวนะครับแล้วก็จะมีเป็น หมูไส้กุ้งแล้วก็จะมีกุ้งล้วนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราลองอย่างหนึ่งนะครับเอาเป็นกุ้งล้วนแล้วกันนะครับมาเข้าไปดูในร้านกัน
ยอมแพ้พอคลิปยังไม่ปังจะกลับได้ยังไง มือถือจะดับแต่ใจยังสู้เพราะมุมนี้มันดีขอถ่ายอีกทีเกษตรแฟร์ไม่ได้มาเล่นเล่นมาเสียตังค์จริงไม่ได้มาเดินเฉยๆไว้มาวักหน่วยใครไม่มาเองเรารังดูคลิปเราแล้วจะอยากมาเกินใจไหวเกษตรแฟร์ไม่ได้มาเล่นเล่นมาเสียตังค์จริงไม่ได้มาเดินเฉยๆไว้มาวักหน่วยใครไม่มาเองเรารังดูคลิปเราแล้วจะอยากมาเกินใจไหว
เอากุ้งล้วนกล่องนึงครับผม
สรุปวันนี้
ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับเกี๊ยวแล้วน้ำแล้วนะครับตอนนี้ก็มาโซนใหม่ครับที่เขาเพิ่งเปิดเป็นปีแรกนะครับเป็นคาเฟ่ในสวนสวยนะครับเพิ่งเปิดปีแรกเลยต้องบอกว่าเราต้องเข้าไปชมครับน่าจะมีอะไรดีๆข้างในไปลุย
กินไก่ หมดตัวกัน
มาครับเกี๊ยวเลยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นกุ้งที่แบบเกี๊ยวที่กุ้งแบบเน้นๆเลยนะครับ6ตัวนะครับเซตนี้นะครับ แล้วน้ำจิ้มเนี่ยนะครับเขาให้มาด้วยกัน2อย่างก็คือตัวเป็นซีอิ๊วนะครับกับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบข้นๆอย่างนี้เลยพร้อมกับหอมเจียวนะครับเซตนี้เท่าไหร่นะ120 บาทนะครับมาเราก็จะราดทั้งสองฝั่งเลยนะนี่เห็นไหมก้อนเนื้อเน้นๆเลย นะครับ ราดไปก่อนเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นซีฟู้ดเผื่อหลายๆคนนะครับที่ชอบแบบรสจัดจ้านไม่เลี่ยน โอ้โหดู เห็นเนื้อไหมครับมันข้นมากเลยนะครับ ไว้จะกิน เดี๋ยวเรารู้กันนะครับไว้แค่เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราลองกับตัวนี้มีกระเทียมให้ด้วย นี่คือกระเทียมครับ กระเทียมเจียวนะ เราก็โรยไปอ๋อ นะครับ มาเราจะมาลองกันนะครับก็คือตัวนี้คือเกี๊ยวเขาบอกว่าเป็นเกี๊ยวที่แบบว่ากุ้งเน้นๆเต็มๆนี่ดูใกล้ๆเลยครับ มา ลองกัน ก็จะเป็นกุ้งเหมือนกุ้งบดนะครับ เป็นกุ้งสับย่อยๆที่อยู่ด้านใน แน่นๆคือกับซีอิ๊วถือว่า เป็นชิโชะครับก็รสชาติกลางดีนะเดี๋ยวเรามาดูอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด นะครับ เรามาดูว่า มันจะเข้ากันไหม แม่แล้วเป็นคนกินไม่รสจัดซะด้วยนะมาลองกัน น้ำจิ้มซีฟู้ด ขึ้นเลย บอกเลย ถ้าใครชอบรสจัดนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับพริกขึ้นอย่างนี้เลยนะครับเพราะงั้นแนะนำเลยครับเน้นๆนะเดี๋ยวเราค่อยไปหาร้านอื่นหาของกินต่อกันครับ
หมดตัวกันเอา เย่เย่เย่ เงินในกระเป๋าไปแล้ว เย่เย่เย่ เงินในกระเป๋าไปแล้วตั้งใจมาเดินเล่นแต่โดนของกินเล่นเรา
ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาประมาณ5 โมงกว่าๆนะครับก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่คนจะรอช่วงของแดดกำลังหมดนะครับแล้วก็มาเดินแบบไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นท่านใดที่มาช่วงเย็นเนี่ยจะคนค่อนข้างจะหนาแน่นนิดนึงนะครับต้องบอกว่าคึกคักมากครับสำหรับปีนี้
เรามากินขนมรองเท้ากันนะคะ
ก้าวแรกเข้าไปเหมือนปลากระโดดเบาๆของกินเรียงยาวเดินผ่านไปได้จริงไม่ซื้อไม่ได้เลยมันเรียกชื่อเราเองแดดก็ร้อนคนก็เยอะแต่ไม่ยอมแพ้ออกคลิปยังไม่ปังจะรับได้ยังไง มือถือจะดับแต่ใจยังสู้เพราะมุมนี้มันดีขอถ่ายอีกทีเกษตรแฟร์ไม่ได้มาเล่นเล่นมาเสียตังค์จริงไม่ได้มาเดินเฉยๆไว้มาควักหน่วยใครไม่มาเองรังดูคลิปเราแล้วจะอยากมาเกินใจไหวเกษตรแฟร์ไม่ได้มาเล่นเล่นมาเสียตังค์จริงไม่ได้มาเดินเฉยๆไว้มาควักหน่วยใครไม่มาเองรังดูคลิปเราแล้วจะอยากมาเกินใจ
มาแล้วครับกับขนมตัวนี้นะครับเป็นวอฟเฟิลรองเท้านะครับนี่นะครับน้องกิฟนะครับได้ทำการสั่งมาแล้วเป็นนูเทลล่านะครับนี่ครับดูแม่ มากินตีนกันครับ โอ้โหเขาก็จะมีตัวตกแต่งนะครับเหมือนรองเท้าจริงๆเลยนะครับจะเป็นตัวน้ำตาลนะครับ นะครับหลังจากน้ำตาลไปแล้วคราวนี้ก็มาในส่วนของ โอ้โห นี่เต็มหน้าเลยนะครับน้องกิ๊บ โอ้โหเป็นไงครับ เนี่ยเป็นไง ตอนนี้น้องกิ๊บที่เงียบไปไม่ใช่อะไรนะครับมันร้อนครับ นะครับนี่นะนี่นะจะมีเป็นนูเทลล่าอยู่ด้านในเลย นะขอชิมหน่อยนะ กรอบนะครับด้านนอกจะกรอบนะครับแล้วก็ด้านในเป็นกลิ่นนูเทลล่า หอมครับ มา สุดตีนครับ ไอ้นี่
สรุปวันนี้ กินไก่ไหม หมดตัวกัน หมดตัวกัน เอา เย้เย้เย้
ลองกุ้งแช่เจ้าดังนะคะโกดังกุ้งแช่ ว่ารสชาติจะแซ่บซีดขนาดไหน กุ้งแป๊บ ว้าวว้าวว้าว กุ้งตัวโตๆหอมเจียวเรามาชิมกันเลย จับกุ้งแน่นมากเด้งสู้ฟันมาก มาลองกันค่ะ
มานะครับนี่ เมื่อกี้เห็นกุ้งไม่ชัดใช่ไหมนี่ฮะกุ้งชัดเด้งๆอย่างนี้เลยนะแล้วเราก็ตักกับน้ำจิ้มแล้วก็หอมเจียวอย่างนี้นะครับ กุ้งสดเนื้อแน่นเนี่ยครับ แน่นๆอย่างนี้เลยครับ100คุ้มมากนะดูโอ้โหนี่ยังกุ้งแน่นๆเลย
เงินในกระเป๋าไปแล้ว เงินในกระเป๋าไปแล้วตั้งใจมาเดินเล่นแต่โดนของกินเล่นเราแค่ก้าวแรกเข้าไปเหมือนปลากระโดดเบาๆของกินเรียงยาวเดินผ่านไม่ได้จริงไม่ซื้อไม่ได้เลยมันเรียกชื่อเราเองแดดก็ร้อนคนก็เยอะแต่ไม่ยอมแพ้ออกทริปยังไม่ปังจาก
เนี่ยครับเงิน1,000ที่หมดอ่ะพอโค้กล้วน ของกินไม่ต้องสนครับ เน้นกันที่น้ำเน้นๆอากาศมันร้อนคนนะไม่ใช่หุ่นยนต์นะ
อากาศมันร้อน
มือถือจะดับแต่ใจยังสู้เพราะมุมนี้มันดี ขอถ่ายอีกทีเกษตรแฟร์ไม่ได้มาเล่นเล่นมาเสียตังค์จริงไม่ได้มาเดินเฉยๆไว้มาควักหน่วยใครไม่มาเองเรารังดูคลิปเราแล้วจะอยากมาเกินใจไหวเกษตรแฟร์ไม่ได้มาเล่นเล่นมาเสียตังค์จริงไม่ได้มาเดินเฉยๆไว้มาควักหน่วยใครไม่มาเองเรารังดูคลิปเราแล้วจะอยากมาเกินใจไหว สรุปวันนี้ กินไก่ไหม หมดตัวกัน
ตอนนี้ครับ 6:45 วันนี้ทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับ 1,000 เราใช้ไม่ทันจริงๆ เพราะคนเยอะมาก คนแน่นมากครับใครวางแผนเพราะช่วงนี้เป็นวันที่2พอดี แล้วก็มีดาราเข้ามาตามร้านด้วยนะครับ คนก็เลยเยอะเยอะมากจริงๆ ตอนนี้เราต้องยอมถอยก่อนครับ แล้วท่านใดที่จะมารถไฟฟ้าตอนขามาให้ซื้อตั๋วขากลับเลยแบบเรานะครับ เพราะจะได้ไม่ต้องรอคิวเมื่อกี้ขึ้นขนาดบันไดเลื่อน เมื่อกี้ถ่ายคลิปให้ดูแล้วนะครับ จะมีคนต่อคิวกันยาวมากจริงๆ เพราะงั้นซื้อตั๋วขากลับเผื่อไว้เลย อันนี้เตือนไว้ก่อนนะครับ วันนี้เราลาไปก่อนครับ
ตัวกัน